I'm changing who I am. I'm making a new plan.
ก็คือวันนี้เรามาทำการฉีดโฟมนะครับเข้าไปใต้โพรงบ้านครับจากที่เรามาสำรวจดูนะครับตอนแรกนะครับก็คือว่ามีโพรงครับตอนแรกยังไม่ขุดยังไม่ได้สำรวจอะไรมากมายครับก็เห็นโพรงบางส่วนครับแต่พอวันนี้เรามาทำงานจริงๆครับพอเรามาขุดดูเรามาสำรวจเนี่ยเกิดโพรงมากมายภายในตัวบ้านซึ่งถ้ามองด้วยผิวเผินจะไม่เห็นจะไม่รู้นั่นเองครับต้องขุดเข้าไปดูพอขุดเข้าไปดูก็จะมีโพรงใต้พื้นบ้านเนื่องจากลูกค้าได้เจอสัตว์เลื้อยคลานนะครับเข้าไปอยู่ใต้โพรงบ้านนั่นเองครับก็มีพวกหนูนะครับแล้วก็ตัวเงินตัวทองครับวิ่งเข้าไปในตัวบ้านลูกค้าเลยกังวลทำให้เราได้มาทำการฉีดในวันนี้ครับก็จะเห็นนะครับว่าทางช่องมันแคบนะครับเราก็จะดัดแปลงหัวฉีดได้นะครับเห็นไหมครับเพื่อให้โค้งเข้าไปใต้ซอกได้นะครับลองแหย่ไปดูครับนะครับ เวลาปล่อยน้ำยานะครับเห็นไหม อ่าโฟมก็จะสามารถเข้าไปข้างในได้ลึกมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็เราดัดแปลงขึ้นมานะครับสามารถให้หัวฉีดอะเข้าไปด้านในได้อ่าฉีดเลยครับ เนี่ยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ตอนแรกจะเห็นว่าเป็นโพรงครับแล้วดินจะไม่เรียบร้อยไม่สวยนะครับเราก็ทำการปิดโพรงครับแล้วก็เอาหินหินประดับเนี่ยครับก็วางให้เรียบร้อยเกิดความสวยงามเหมือนเดิมครับนี่ครับตลอดทั้งแนวครับถ้าเห็น ตอนต้นนะครับที่เราทำการขุดแล้วรื้อนะครับก็จะเป็นโพรงหมดเลยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโพรงหมดเลยแล้วเป็นร่องหมดเลยครับเนี่ยครับนี่เราก็ฉีดเสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับตรงนี้เป็นส่วนหลังบ้านนะครับซึ่งเป็นส่วนซักล้างนั่นเองครับที่จะเป็นโพรงนะครับ เราก็ฉีดให้กับลูกค้าจนเต็มเลยเห็นไหมครับไม่มีโพรงเลยเดี๋ยวลูกค้าจะเทปูนนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรให้ลูกค้าได้เห็นการทำงานที่แปลกๆใหม่ๆนะครับที่ไม่เคยเจอที่ไม่เคยรับทราบนะครับก็สามารถดูในช่อง YouTube เราได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมนนธวัชเตชะธรรมเศรษฐ์นะครับและทีมงาน Combination Group นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับและขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆจากบริษัทเราจนจบคลิปครับวันนี้ต้องขอตัวครับสวัสดีครับ
Life and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm